สวัสดีตอนเช้าที่ประเทศอังกฤษค่ะ สวัสดีมนุษย์แม่มาดูวิธีทำ pattern ตัวนี้นะคะ จะเป็นครึ่งเสี้ยวนะแม่นะ เราจะมาเอาจุดนี้นะคะ แล้วก็ใต้วงแขนแค่นั้นเองนะคะ pattern ชิ้นหลังง่ายมากแม่ ชิ้นหน้าตัวนี้ตัดยังไง pattern ชิ้นหลังตัดยังไงตัดเป็นกระโปรง ตัดเป็นผ้าสี่เหลี่ยมเลยก็ได้นะคะ ตัวนี้ เห็นไหมคะ เพราะว่าเขามาต่อตรงไอตัวใต้ตัวนี้พอดีเนาะ โอเคนะแม่นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยจ้า เริ่มกันเลยนะแม่นะ ตอนนี้เราก็ตัดผ้าเป็นสามเหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะ พอตัดเสร็จทีนี้เราจะมาไล่ตรงนี้ อันดับแรกเลยดาจะล็อกตรงแขนด้านข้างก่อน ส่วนมากทำ pattern ดาจะล็อกตรงหน้าอก ช่วงใต้แขนอย่างเงี้ยก่อนลำตัวก่อน อย่างตัวนี้เพราะว่า pattern ตัวนี้มันเป็นแบบนี้ใช่ไหมมันเป็น VV ใช่ไหม อย่างนี้ใช่ไหมเราจะมาเอา pattern ตัวนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็จะมาจับตรงนี้ก่อน ตรงกลางหน้าอก เอาตรงกลางหน้าอกมาก่อนเลย อันดับสำคัญ แล้วก็ไล่ขึ้นไป แล้ว pattern ตัวนี้มันเหวี่ยงออกไปด้านข้างใช่ไหมคะ เราก็ดันผ้าไปด้านข้างแบบนี้ อย่างผ้าปกติอย่างเงี้ยใช่ไหมเราเหวี่ยงออกไปด้านข้างแบบนี้นะคะ อย่างนี้เนาะ เห็นไหมเราก็เหวี่ยงออกมาได้แบบนี้แล้วเนาะ ก็เป็นเหวี่ยงแบบนี้แล้วนะคะ โอเคนะคะแม่ แล้วเราก็มาต่อ อะไรที่เหลือช่างมันทีเนี้ย ทีนี้เราจะมาเก็บช่วงนี้ ช่วงนี้ต้องเรียบ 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 เก็บให้หมด เก็บให้หมด ใช่ เสร็จแล้วก็ใช้เข็มหมุดล็อก ใช้เข็มหมุดล็อก คือต้องให้แน่ใจว่าช่วงนี้ตึงเข้าไว้นะแม่นะ เพราะเราจะมาเอา pattern ตรงกลางนี้ใช่ไหมล่ะ เนี่ยค่อยๆไล่ไปค่ะ อะไรที่เหลือช่วงนี้ปล่อยมันเลยค่ะ เราก็มาตึงอันนี้ให้มันตึงเข้าไว้ ถ้าใครอยากจะทำงานเข้ารูปแล้วอยากให้มี เส้นตรงกลางระหว่างกลางนมนะคะ ก็ทำแบบนี้ค่ะแม่ โอเคนะคะดึงให้ตึงแม่ โอเค เอาให้แน่ใจว่าช่วงเนินเนี้ยให้เหลืออยู่ประมาณ1เซนนะแม่นะ เราจะได้มีพื้นที่เย็บ พอเราทำตัวนี้เสร็จปุ๊บอย่าลืมนะแม่นะ ใช้ปากกา mark ตามรอยเข็ม ชิ้นบนกับชิ้นล่างนะคะ ต้อง mark สองฝั่งเลยนะ ถ้าไม่ mark สองฝั่งเราไม่รู้เลยว่าเราต้องตัดตรงไหนนะแม่นะ มีความจำเป็นนะคะ หลังจากที่เราทำเสร็จทีนี้เราก็จะตัดเป็นชิ้นแบบนี้ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวใต้วงแขนเห็นไหมแม่ อันนี้คือตัวใต้วงแขน pattern นะคะ เราต้องเผื่อด้วยนะ เผื่อเย็บโดยรอบ1เซนนะจ๊ะ นี่ก็อีกฝั่งหนึ่งที่เราตัดไว้ใช่ไหม เป็นเดินโค้งอย่างนี้นะจ๊ะแม่ ทีนี้เราก็ได้ pattern มาละ นี่นะคะคือ pattern ของงานตัวนี้นะจ๊ะ โอเคนะจ๊ะเจอกันวีโอหน้าค่ะ